ในเมืองไงถามได้
อยู่ตึกส้ม คาสิโนคาสิโน
เอาปะล่ะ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 
ดู
เอาปะล่ะ
เอาอะเราไม่มีปืนเลยนะ
เอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลยผมมีพวกผมมี
เฮ้ยใครยิง
ตึกส้มตึกส้ม
ชั้นสามชั้นสาม
เอา
เก็บ
M4 scope 4
มันขึ้นข้างบน
ปาระเอ้ย
ใครปาระเบิดวะ
ไม่ผมปาสโมก ไอ้เหี้ยแต่
ชั้นสาม
อยู่ข้างบน
ใช่ชั้นสามที่ใครดูอะโชคกำลังดูอยู่อะใช่ตรงกลางเลย นั่นไงชั้นบนสุดละ
เอ้า
อ้าวไอ้โง่ไอ้ควาย
นี่ได้เฉย
หมดยังหมดยัง
ตาย
ไม่มันอะ
ไม่รู้ตายหรือ
ตาย
มัน
เหงื่อ
ตายเลย
ตาย
เอ้า
จุดเดิมปูนจุดเดิม
เอ้า กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปเช็คเอ้า
ตายฟรีไม่ได้ตายฟรีไม่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรตายโคตรอนาถา
เอาทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ตายได้ไงวะน่ะ
ฮะ คือกระดาษกดปลาอย่างงงฮะ เหี้ย กูชอบว่ะช็อตเมื่อกี้แม่งเฟี้ยวสัตว์อะ ตุ่ม
ไม่ปาระเบิด
ไม่ปาระเบิดวะ
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเจอ
กูเห็นละ
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้านตรงข้ามครับบ้านตรงข้ามเลยหน้าต่างชั้น2ครับ ไอ้เหี้ยโชคมึงปิดก่อนแป๊บนึง
เสร็จ
ไอ้เหี้ยกะเอากูตายเลยทีนี้
ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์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 รถตู้ข้างหน้า
อืมวิ
โดน
วิ่งช้าแล้ว
ผมโดนกดว่ะ
โอ้ยอะไรมันเลยมันเลย
น็อกหนึ่งครับโดนระเบิด
โอ้ยผมน็อก ตัวนี้หัวจากอพาร์ตเมนต์
โชคกูวานหน่อย กดให้หน่อยกูยิงแล้วแตกไปหนึ่งไอ้ล้มไปหนึ่ง
กูรอ
เดี๋ยว ผมแตกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เออคุณ กูรอเล็งในตัวชาร์จอยู่
เล็งไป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 เล็งตรงกำแพง ตรงกำแพง ระเบิดมาหนึ่ง
เฮ้ยมันปาระเบิดมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ใจเย็กเย็ก
ระวังขวามือมี
กูเล็งอยู่
แล้วก็รถตู้หน้าเรา
รถตู้ข้างหน้าน็อกไปแล้ว
มีไม่น็อกไม่น็อก
ใช่น็อกไปแล้วกูเล่นระเบิดไปแล้ว
มีมึงปาไปอีกทีดิ
ใช่กูโดนไปแล้วมันน็อกไปแล้วไง
ปา มึงเชื่อกู
มึงจะไปชาร์จมันเปล่า มึงมีระเบิดกันไหมมีระเบิดกันไหม
ไม่มี
ใครมีระเบิดบ้างวะ ตึกส้มเหรอ
เฮ้ยมันมา กูลงล่าง
น็อก น็อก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 
ไปหลัง ยิงหลังยิงหลังยิงหลังบ้านเรา แตกหน้า
หมดเลย
มียิงเลยยิงซ้ำซ้ำก่อนยิงซ้ำ
หน้ามีเหลือข้างหน้า มึงเก็บไปเลยเก็บไปฝากหน่อยฝากหน่อยคิว
แต่คิดว่ามันคงไม่ข้ามสะพานมามั้ง
เจอบ้านนี้เจอ
เห็นคนแล้วครับ
เจอ
ตรงไหน
ไม่ลงไม่ลง
ซ้ายเรายิงซ้ายเรายิง ใช่ไหม
แม่งไม่เจ็บเลยไอ้เหี้ยถ้าเป็นคาแล้วมึงจบไปแล้ว
ตรงไหนยิงวะ เฮียกูก็นึกไอตัวนั้นแม่งกระโดดแล้วถือ M24 เหมือนกันไงเฮียแล้วแม่งกระโดดแม่งก็ยิง กูนึกว่าแม่ง
เมื่อกี้ผมจะยิงไอตัวที่ใครพี่เจหรือไอคิวมันจะยิงแล้วผมไอ้นี่ก่อน หลบก่อน มีอีกว่ะ
อะไร
ถ้าไปเดี๋ยวผมไปเก็บ F24 ก่อนไอ้เหี้ยกูขอเก็บ
AW
F24 เถอะ
AW AW ยิง
ใน W กระสุนน้อยอยู่นะ
ไอสัตว์มึงปล่อยให้มันยิงไปเลยเฮีย16นัดมันจะยิงก็ยิง
กูเห็นละเห็นละ
บ้าน
บ้าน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 
ลงแล้ว
เนี่ยกอดแตกนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปอยู่ตรงหินปูน
ชิบหายผมก็ไม่ยาว
มาเข้าชาร์จแล้วเข้าชาร์จแล้ว ซ้ายปุนล็อกขวาปุน
ก้อนหินก้อนหินด้านหน้าก้อนหินด้านหน้า
ยิง ปุนเข้าเลยปุนเข้าชาร์จมันไม่เห็น
ก้อนหินด้านล่างด้านล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านยิง
ไม่